ฮือฮาโลกออนไลน์ แมดดี้ ช้างเผือกวงการลูกยางสาวแคนาดาที่ทำหนุ่มๆ ตาลุก โดดเด่นสะดุดตาทีเดียวสำหรับ Maddy Lethbridge นักตบลูกยางสาวชาวแคนาดาแห่งรั้วมหาวิทยาลัยแม็กมาสเตอร์ที่นอกจากผลงานในสนามจะโดดเด่นแล้วใบหน้าและรูปร่างของเธอยังดึงดูดสายตาเป็นอย่างมาก โดยลูกยางสาววัย ยี่สิบสี่ ปีเริ่มต้นเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมก่อนกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยผลงานในสนามซึ่งจุดเด่นของเธอคือลูกเสิร์ฟอันหนักหน่วงพาทีมกวาดแชมป์หลายรายการรวมทั้งมีชื่อติดทีมออลสตาร์อย่างต่อเนื่อง ก่อนที่เมื่อปี สองพันสิบแปด เธอตัดสินใจเทิร์นโปรและเกือบได้ย้ายไปเล่นในลีกยุโรปแต่สุดท้ายด้วยปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดทำให้เธอไม่สามารถเดินทางไปเล่นในต่างแดนได้และตัดสินใจย้ายมาเล่นให้กับมหาวิทยาลัย แม็กมาสเตอร์ สำหรับ Maddy Lethbridge เจ้าของส่วนสูง ห้าฟุตเจ็ด นิ้วเริ่มต้นเล่นในตำแหน่งตัวตีด้านซ้ายก่อนที่เมื่อปี สองพันยี่สิบ จะถูกปรับตำแหน่งมาเล่นตัวตีหัวเสาซึ่งล่าสุดภาพของเธอถูกแชร์อยู่ในโลกออนไลน์มากมายและกลายเป็นขวัญใจของหนุ่มๆไปเรียบร้อย